แล้วโผล่มาจังหวะนี้เรียบร้อยก็เป็นแฟดครับตัดน้องหน้าของ RKJS ครับล่วงไปเหมือนกันครับโอ้โหแล้วซามอจะเกไปเลยครับหนูลินยังเซฟไปได้ครับในตัวของโกดังถ้าว่าไก่และเข้ากันแล้วโผล่มาจังหวะนี้ยังไงต่อยิงสเปซใส่ล่วงไปหนึ่งครับทางของมันโทมาท็อฟฟี่แต่น้องของเลลิกล่วงไปเหมือนกันเหลือคนเดียวแล้วครับสำหรับหนูลินครับเดเทเกมมิ่งเกมแรกจะเป็นยังไงสุดท้ายเรียบร้อยครับผมเดเทเกมมิ่งจบอันดับที่16ไปเกินด้านบนกระชุกกันอยู่เอ็กคูลูเซียยิงสเปซใส่มาจังหวะนี้เรียบร้อยสุดท้ายเป็นไมตีมาตาฟาก้าครับมาปิดงานไปเอาครับผมตรงนี้แท็กออราเปิดมือนะของซิกเนเจอร์เกมมิ่งครับ มีประเด็นแล้วแล้วหมูสเต๊ะแต่น้อยนะของอดิเมเต็ดล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ยิงคอสมาจากด้านขวานะครับผมแจกุลอฟไหลลดลงมาเรียบร้อยปาร์คท่าเรือแต่น้อยนะของแจกุลอฟล็อกไปเหมือนกันเหลือแค่เจเยอร์คนเดียวในตัวอาคารนะผมตรงนี้เจเยอร์ยิงคอสใส่ไปบอสเซอร์โดนตัดน็อกไปเหมือนกันแล้วบอสเซอร์ไปซ้ำหน้าของดูมอจากเกมไปเจเยอร์ซ้ำบอสเซอร์ครับบ้าเหมือนกันพอเปลี่ยนกดมาโมโลตอฟใส่แบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับผมเผาชาปนกิจไปครับเจเยอร์ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้ครับโดนตัดออกจากเกมไปครับสำหรับแอคแท็กออราวครับ โอ้มาจังหวะนี้สเปซใส่ก่อนเบลิวคูณ3สะบัดอุ้ยมี damage ติดมา damage ติดมาค่อนข้างเยอะมาเหมือนกันแล้วมาตีมาตาฟาก้าเซตเนตลงมาจังหวะนี้ไปซิกแซกกับแม่ตัดน้องมาได้เป็นด้วยแกรเนตครับธนาของยวนเนมทำให้เห็นแล้วผมก็มาจังหวะนี้ยังไงต่อสเปซใส่มาแล้วชิกซิกแต่น้องของซิกแซกก็ลงไปเหมือนกันแล้วเบลมอดโดนน็อกมาอีกหนึ่งคนยิงกันแบบยับยับนะฮะ ยิงกันแบบไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนอย่าจำ moment มาให้ครับผมแล้วเป็น just moment นี่ฮะจัด moment ให้เลยครับยิงเพื่อนเก่าอย่างบอสเซนครับล่วงไปมาซูลิกไหลมาจังหวะนี้มันจะได้ยินเสียงโผล่มาเรียบร้อยครับเป็นมาซูลิกปิดงานไป FW Esport ครับจบอันดับ 7 ครับแมทแฟกเกอร์ไหลมา one on one มาจังหวะนี้สุดท้ายเป็นโซฟิยาทำได้ดีกว่าครับผมโซฟิยาเดินทำอีกแล้วบอกว่าผมต้องเคลียร์ ให้หมดจังหวะนี้มาโดนคอสองฝั่งเรียบร้อยเป็นนีโอดิก้าครับปิดงานไปครับผมนีโอดิก้าครับยิงคอใส่ด้านซ้ายเอาด้านขวาอยู่นะครับผมและเป็นนีโอดิก้าเปิดน้องมาได้อีกหนึ่งรอบครับด้านของโซลอสซี่ล็อกไปสุดท้ายเป็นสไตล์จีมาปิดงานไปเลยโอ้โหดับฝันเมจิกอีสปอร์ตในเกมแรกยังไงต่อครับผมและสไตล์จีไปซ้ำก่อนหรือคนเดียวแล้วครับมาซูลิกกวางน้อยคอยรักโอ้โดนหัวพอดีหมวกไม่มีแล้วหมวกไม่มีแล้ว one on one one on one นะผมตรงนี้มาซูลิกกันด้านของสไตล์จีสไตล์จีเก่ากว่าไหมเก่ากว่ามาวัดสุดหมวกกันน็อกก็ไม่มีทั้งคู่มาป๊อปแฟดไปด้านหน้าก่อนเบนบอกว่าให้ชุบได้เพื่อนตรงนี้มี timing รออยู่แล้วโผล่มาจังหวะนี้เอาวัดกันไป one on one one on one มาจังหวะนี้กำเนตมาระยะมันถึงมาจังหวะนี้อลิชัยเยาวัดจะเป็นแชมป์จะไม่เป็นเรียบร้อยเป็นอลิชัยวัฒน์ครับผมเก็บ chicken dinner แรกไปได้ครับผม5 kill โอ้ วิ่งมาจังหวะนี้สเปซใส่มาทูเกตี้แต่นั้นนะของลอสเตเจอาไปจังหวะนี้แล้วโผล่มายังไงต่อบอเช่แต่นั้นนะของแมทแบ็คเกอร์ก็ล่วงไปเหมือนกันและเพชรเด็ดก็ไปโดนน็อกพัฒนาของ JKR ครับลำพูนธีรทรมีปัญหาแล้วเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับในการเคลื่อนตัวเข้าวงครับผมตีไปครับผม ยิงขอใส่มาเป็นโซฟิยาซีซีก็ตัดน็อกไปด้านของยูเนมครับคิวไหลเข้ามาจังหวะนี้ก็เอ็มเอชลบุรีชาร์เปอร์รับศึกหนักจริงๆครับผมสองฝั่งมาจังหวะนี้ตีน้อยพีทีตัดน็อกด้านของโยชิมิบุรีไปจูริโอโดนน็อกมาเหมือนกันด้านของอลิมิเต็ดครับและเบลมอดครับไปตัดโลกแนนสมายครับเป็นแม็กโซนัสซ้ำโลกแนนสมายออกจากเกมไปเลลิกครับไปสตีลคิวจูริโอออกจากเกมไปด้านของเจ้าแมนไหลเข้ามาเคลียร์หน้าของเบลมอดเหมือนกันครับผมโอ้เอาครับไหลขึ้นมาจังหวะนี้ปากชาเรือโดนตัดน็อกไปไปด้านหน้าวานสุดท้ายเป็นปีเตอร์แมสครับไปยิงสเปรย์ใส่ครับเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหเอาครับเดินทำเลยครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ อุ้ยขอมามี damage ติดมาล่วงหนึ่งเลยโนอาด้าตัดภูมิน็อกไปเหมือนกันจังหวะนี้สเปซใส่โนอาด้าเก็บ4ถามจริงเหรอเพื่อนโอ้ไทยมาเรียบร้อยลีออนคิวโดนตัดน็อกจากด้านของฟาลอสไปซิซี่ซ้ำ steal kill ไปแล้วเคมาตอนที่นั่งมาสุดท้ายเรียบร้อยเมจิกอีสปอร์ตจบ12เฉยเลยแค่คนเดียวก็ทูเคซี่ค่อยๆย่องมาตรงนี้ครับแล้วยังไงสเปซใส่มาตัดน็อกไปได้หนึ่งกับทูเคซี่แต่น็อกของโซฟิยาโอมาตัดน็อกได้อีกหนึ่ง double knock มาสวยงามจังหวะนี้ของทูเคซี่ยิงสเปซใส่มาเรียบร้อยเก็บไป3เลยเฉยเลยเหมือนกันสำหรับทูเคซี่เลยครับผมเกมมิ่งต้อง stealth ครับสำหรับฟาร้อนไหลขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงต่อซิตี้ตัดน็อกไปได้หนึ่งซิตี้ไปซ้ำก่อนบอดบาสออกจากเกมไปจังหวะนี้ดอกแฟดใส่มาอีกหนึ่งลูกมาขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะโอ้โหยังไงครับผมลงด้านล่างมาพี่ไฟใส่มาเรียบร้อยครับแม่ไปท่าเรือโดนตัดออกไปสามบอลเกมไปก่อนสามบอลเกมไปก่อนแล้วคอสไฟกันอยู่จังหวะนี้มาปีเตอร์แมทแต่น้องของเซล็อกตี้ไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายเป็นปีเตอร์แมทปิดงานไปเลยครับผมดีไปใส่กันมาอินฟินิตี้ไหลมาแบบนี้ MiTH รออยู่ MiTH รออยู่ธนวัฒน์ยิงตัดออกไปเอ็กซ์คลูเซียแล้วเป็น MinORu มายังไงต่อเป็นเอ็กซ์คลูเซียปิดงานปีเตอร์แมทครับผม โอ้ธนวัฒน์นำทัพธนวัฒน์นำทัพมาไวโนติก้าตัวที่ on fire ตัวที่ on fire ปาเนตชิงชิงย้อยๆมาจังหวะนี้ดักแมนเดินลูกเข้ามาเรียบร้อยเลลิกรอคอชั้น2ครับผมรอคอชั้น2อยู่จังหวะนี้มาเข้าไม่ได้ครับผมวานโนติก้าซ้ำของดักแมนออกจากเกมไปปีนหลังคาก่อน MinORu บอกให้ขอปีนผมขอปีนมาแวนโนติก้าโดนได้ของเอ็กซ์คลูเซียไปเหมือนกันแล้วแฟดเทปซ่าสเปซใส่ สเปซใส่มาเหมือนกันจังหวะนี้เดเทเกมมิ่งธนวัฒน์ยังไงต่อหลบมาเพื่อจะปั๊มยางก่อนเอ็กซ์คลูเซียครับยิงสเปซใส่หน้าของแฟดเทปซ่าลงไปเหมือนกัน เอายับได้มา2แล้วเดเทหายไป2 MiTH ไหลลงมาจังหวะนี้ยังไงต่อหนูรีเปิดน้องชนะของ MinORu ไปได้เหมือนกันครับเพิ่งเล่นกันมามันหมาด PUBG เพิ่งเล่นกันมามันหมาด PUBG มาเรียบร้อยเลลิกแต่น้องไปได้เหมือนกันทางของเอ็กซ์คลูเซียกับธนวัฒน์ไปเททางของเลลิกล่วงไปมาก่อนหมุนไปมาหมุนไปมาเดเทจบอันดับ3ปิดงานโดยเอ็กซ์คลูเซียจะเป็นไก่แรกหรือเปล่าสำหรับ MiTH มาตรงนี้โดยกระหน่ำซัมเมอร์เซลด้วย option ของเมอร์ลินมอร์ลูเซียเดินมาจังหวะนี้กระสุนเหลือ29นะก็29นัดและเป็นหมั่นโถแต่น้องทางของเอ็กซ์คลูเซียไปหรือแค่ธนวัฒน์เจ้าชายสายหมอกเจ้าชายสายหมอกสายหมอกหมอกหนาเหลือเกินหมอกหนาเหลือเกินนะผมตรงนี้ โอ้แล้วเรียบร้อยครับสุดท้ายเป็นเมอรินมอร์ครับปิดงานไปครับ5 kill ครับเมอรินมอร์ จังหวะนี้เอ็นเข้ามาบานแฟดชิ่งมาแฟดชิ่งมาแล้วตัวทะลุเข้ามาเฉยเลยจังหวะนี้เป็นแมดมาตาฟักเกอร์ครับมา โอ้เพราะภาพมาจังหวะนี้เป็นทางด้านของโซนิกไฟเตอร์ครับ มายิงสเปรย์ล่างใส่หน้าของบิลีฟครับแล้วซ้ำบิลีฟออกจากเกมไปเลยครับตรงนี้ครับเอาครับ โผล่มาไงสไตล์จีโดนไปสไตล์จีโดนมาจังหวะนี้สไตล์จีหลบเข้ามาก่อนและโยชิก็โดนเนตใส่มาเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ครับผมไหลเข้ามาได้ไหลเข้ามาได้สุดท้ายเรียบร้อยเป็นโยชิมิมูรีปิดงานไปเลยครับผมเมจิกอีสปอร์ตจบอันดับที่16ไปครับไหวแน่นอนจังหวะนี้ไหลเข้ามา ชนใส่หน้าไปทีนึงจังหวะนี้เรียบร้อยบอดบาร์โดนตัดน็อกไปโดยเจสปาร์เกอร์และซ้ำออกจากเกมไปเลยเซตมาเป็นแฟดครับผมแฟดใส่มาเหมือนกันและปีเตอร์แมนตัดน็อกของเจสปาร์เกอร์ล่วงไปเอาครับมาดูนี้ก่อนครับแล้วฮุนกี้ตัดน็อกของนี่ครับแม่เป็นโอปอนไปได้เหมือนกันไปท่าเรือตัดน็อกไปโผล่มาจังหวะนี้ปีเตอร์แมนตัดน็อกของยูเนมไปได้เหมือนกันนะผมและเบลมอดไปโดนน็อกมาจากด้านของโซนิกไฟเตอร์ครับ มาเซตเนตใส่มาก่อนแล้วฮุงกี้ไม่ไหวครับแม่ปีเตอร์แมนมาปิดงานเลยครับเท่ากับว่าเก็บ4เหมือนกันครับโอเก็บ3เลยนะปีเตอร์แมนล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ไหลกลับมาดูกันก่อนเอาครับแล้วแจกุลอฟขับรถเข้ามาชมมาจังหวะนี้ยังไงต่อครับไปท่าเรือครับไปซ้ำหน้าของเจมส์มินออกจากเกมไปกลุ่มเซตเนตใส่แล้วแจกุลอฟน็อกไปสุดท้ายธนวัฒน์ TS มาปิดงานนะผมกลุ่มออกจากเกม Attack All Around จบอันดับ 14 ครับยังไว้ใจได้กามาแต่เอ็กคูลูเซียอาราพามันหายเฉยเลยจังหวะนี้มาเอ็กคูลูเซียยิงสเปซใส่ไป1ก่อนครับปอร์เช่ล่วงไป timing ดีหรือเปล่า timing ดีหรือเปล่าจังหวะนี้มาดักแมนเป็นซ้ำของบอเช่ออกจากเกมไปแล้วขวามือข้างล่างมีหนึ่งมาจังหวะนี้เคลียร์ทีละตัวเคลียร์ทีละตัวมาแล้วยังไงต่อพิเซตโฟทางด้านของธนวัฒน์ออกจากเกมไปสุดท้ายเป็นเอ็กคูลูเซียปิดงานไปเลย5 kill แล้วสำหรับโอปอนเห็นมาลากมาได้หนึ่งครับผมนี้หลบเข้ามาโอ้เล่นดีครับโอปอน โอปอนโดนหลังยิงหลังยิงหลังเชิดเชิดมากระทะก็ติดจังหวะนี้เลือดเหลือ10ไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยา drop shot มันซะเลยเรียบร้อยสุดท้ายเป็นตีน้อย PPT ครับผมมาปิดงานไปครับดีอินฟินิตี้จบอันดับที่11ไปเหมือนกันแล้วหนูลินบ้านนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม4ทีมอยู่ในตัวอาคารนะครับผมทั้งหมดเลยต้องคุยแผนกันดีๆครับ และครูเซียเปิด double knock มาสุดท้ายเป็นจัสโมเมนต์ปิดงานครับ MiTH จบอันดับที่8ไปครับโซแค่แม่ไปเหมือนกันแล้วซ้ำมันทางของเอ็ดดี้ออกจากเกมไปบอสเซอร์ไปตัดน้องไว้ได้ดึงในทางของโยชิมิบุรีครับผมเลลิกและจัสโมเมนต์มา trade ทางของอลิมิเต็ดล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ครับผม ยังไงต่อครับ แล้วโซเฟียโอ้โหครับ double kill เลยครับด้วย nade ลูกเดียวหายไป2ครับสไตล์จีหมูสเต๊กครับผม ทันอีกแล้วคุณผู้ชมไหลมาโมโลโตโฮยโมโลตอฟเผาตัวเองจังหวะนี้เรียบร้อยครับแม่มันแตกคามือแต่บ้านเรียก โอ้โหเอาอัปเปอร์หนึ่งลากมาทานเฟอร์ลองสะบัดเมาส์มาเมื่อกี้เรียบร้อยทานเฟอร์ได้ผลครับผมสะบัดเมาส์โอ้โหบานาน่าวันงูตัวนี้มันร้ายแรงเหลือเกิน เอาไงโซฟิยาเปิดจุดมาแล้วจังหวะนี้หนูลินต้องจับพื้นที่ให้ได้หนูลินเดิน หนูลินเดินแล้วมายิงคอใส่หนูลินปิดงานไปก่อนโซฟิยาซีซีเก็บออกจากเกมไปซิกเนเจอร์จบ3ครับโอ้โหแล้วดูครับงู ไหลมาไหลมาเล่นกับสโมกไหลมาเล่นกับสโมกบานาน่าวันบานาน่าวันไหลมาไหลมาแล้วมีกองฟางกองฟางเรียบร้อยหนูลินเดเทเกมมิ่งพร้อมตะเบะไปด้วยครับผมตรงนี้ 11 kill chicken dinner ที่ 3 ในแผนที่มิรามาครับผมเป็นของเดเทเกมมิ่งจนได้ครับ ยังไม่ได้ครับผมไหลรถหนีไปโอ้โหโนวาด้าอีกแล้วเฮ้ยมาฮะโนวาด้าโนวาด้ามาตาลับที่นั่งมา M16 ถามจริงเหอะบุรีรัมย์เพื่อนจังหวะนี้มาโคแน็กซี่มา trade ไว้ได้ทันครับด้วยอูซี่ครับแน่นอนจังหวะนี้มาสเปซใส่ไปครับเป็นทางด้านของเจสปาร์เกอร์ครับและซัมบอสเซอร์ออกจากเกมไปเลยครับ นักพากย์ยังปวดหัวกันแล้วธนวัฒน์ทีเอครับตัดน้องของไม้ตีมาดาฟาก้าไปล่วงรถเลยสควีดน็อกไปด้วยโซนโอ้ยเป็นทางด้านของชีซิ่งครับซ้ำสควีดออกจากเกมไป โลนัสมายิงน็อกอีกรอบโอ้โห ไฟโนติก้าตัดน้องของมานาน่าวันครับลงไปเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วดูครับเป็นโลนัสมาครับซ้ำของ RKJ ครับออกจากเกมไปครับโลนัสมาเกี่ยวมาได้อีกหนึ่งนะของมันโถอะไรครับผมแบบนี้เจ้าแมนน่าจะไม่ไหวครับแบบนี้ เจเยอร์เปิดน้องมาได้อีกหนึ่งทางด้านของมิรานอสครับล่วงไปเซโรซี่สุดท้ายเป็นกลุ่มครับปิดงานไปเลยอลิชัยวัฒน์ครับจออันดับที่13ไปครับไปไหนไปกันเพื่อนยากตรงนี้ไหลมาสไตล์จียิงคอใส่ล่วงโบกมือบายบายไปหนึ่งคนขับโชเฟอร์ลีออนคิว ตัดกันไปมาแล้วจัสโมเมนต์ยิงสเปซใส่หน้าของแมดแฟกเกอร์ก็ล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้เอาครับเพอร์เบิลมูด สองคนเท่านั้นครับหมูสเต๊หมูสเต๊ลากก็อุ้ยหายเลยแล้วเป็นแฟดโยโชคดีเป็นแฟดอยู่ครับแล้วเพชรเดชมาสวนหน้าของจัสโมเมนต์ล่วงไปเหมือนกันแล้วเพชรเดชครับเซแกนเนตมาซ้ำครับก็เรียบร้อยเลยเป็นลอสเตนเจอาร์ปิดงานไป เพอร์เบิลมูดจบอันดับที่10ไปเลยครับผม ลดโอ้ยเกือบไปเหมือนกันนะเทปแมวไหลมาเมื่อคืนเล่น PUBG เมื่อคืนเล่น PUBG กันอยู่ PUBG กันอยู่หลัดๆเรียบร้อยดักแมนตัดน็อกไม่ได้อีกหนึ่งทางด้านของเทพแมวครับแล้วเหลือแค่โคเน็กซี่คนเดียวครับโคเน็กซี่ไหลมาครับตรงนี้MinORuกับซัมเทพแมวจะเก็บไปยิงสเปซใส่มาและสุดท้ายเป็นเอ็กคูลูเซีย AKM ดีกว่าครับผมมาปิดงานบุรีรัมย์ครับจบอันดับที่9ไปครับแล้ว MiTH ไหลมาธนวัฒน์ยังไงต่อธนวัฒน์ผมมาสเปซใส่ไปเรียบร้อยMinORu โดนเทรนน็อกมาจากด้านของเจสปาร์เกอร์เหมือนกันเอาครับตรงนี้เจมส์สมินยิงคอใส่มาปาเนตใส่ไปก่อนจังหวะนี้เนตย้อยๆข้ามมาติดต้นไม้พอดีโอ้โหเวรของกันครับติดต้นมะม่วง เอาครับMinORuโดนยิงมาเหมือนกันธนวัฒน์ครับแหม่ไปโดนน็อกจากหน้าของเบลมอดไปได้สุดท้ายรถระเบิดใส่หน้าของฮุนกีไปและเบลมอด double kill เลยหน้าของ MiTH หายไป2ครับตรงนี้บอดบาร์ได้หลายตายหน้าของแวนโนติก้าไปเหมือนกันจังหวะนี้ปีเตอร์แมสปาร์คท่าเรือ ปาร์คท่าเรือสเปซใส่มาจังหวะนี้โดนสวนกลับมาเหมือนกันและเจเยอร์ครับแต่หน้าของเลลิกไม่ได้เหมือนกันแล้วโอปอนโดนน็อกจากหน้าของแจกุลอฟครับอันนายครูเซียคนเดียว เอสครูเซีย คนด้วยเดียวหายหนึ่งเลยครับแม่แจงกุลอฟครับโดนตัดน็อกไปเข้าวงยังไงดีกว่าจะเถียงต่อไหมแม่ซ้ายก็มีขวาก็มาเอ็กครูเซีย ยกแม่ไม่ได้ครับผมเป็นเจมส์มินครับปิดงานนะผมเบลมอนอ๋อ เบลมอนบอกเห็นเรียบร้อยครับผมเป็นชาร์เปอร์ครับล้อต่างสองติดเหล็กไหมติดเหล็ก ตัดเข้ามาชนโค้ โอ้ยน็อกไปหนึ่ง รถเบิร์ด โอ้ยเสียหายตรงนี้แจ็คกุลอฟน็อกไปด้วยบูโซนครับตีน้อยพีทีแล้วใส่มากระโดดเจไปอีกหนึ่งรอบโอ้เรียบร้อยแล้วเหลือเจเยอร์เจเยอร์อินไปใส่ไปเหมือนกันแล้วเบลมอดผมมาจังหวะนี้ยังไงต่อเจเยอร์บอกเข้าบ้านกันก่อน reset เลือดกันก่อนเลยครับผมคุณผู้ชมครับตีน้อยพีพีทีเน็ตมาโอ้ลงแหล่งพอดีแล้วเดินเลยเปล่าเดินเลยหรือเปล่าเหลือแค่คนเดียวแล้วแบบนี้รู้ครับ 4-1 ครับผมแล้วมาชุบเพื่อนกันอยู่บันไดชุบกันอยู่บันไดยังไงต่อกลุ่ม เก็บได้เปล่าลากมาใส่ไปก่อนนะกลุ่มเอาครับแอทแทกออราวออกซ้ายมาสเปซใส่ไปน็อกไปหนึ่งสุดท้ายไปตีน้อยพีทีตามเทรดมาได้ครับผมชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับ chicken dinner ในเกมที่ 4 นี้ไปได้ครับคุณผู้ชมครับในแผนที่อีรันเกลครับ13 kill ครับคุณผู้ชม double knock ไปในหน้าของเมจิกครับเสีย 2 เลยฮะตรงนี้ครับเอาครับเสียน็อกไป 2 ครับ Hospital มีปัญหาคุณผู้ชมครับแมดแฟกเกอร์ครับแหมแล้วไงต่อนิโอริก้าชุบกันอยู่ด้านล่างนะครับผมแบบนี้ ลำพูนธีรทรไหลมาเหมือนกันแล้วไปตองเคโดนซ้ำมาเกไปครับโดยด้านของนี่ครับแมดแฟกเกอร์ครับไหลขึ้นไปอีกหนึ่งเอาเลยครับผมตรงนี้ด้านบนก็มีปัญหาครับแมดแฟกเกอร์แมดแฟกเกอร์โดนยิงไปใส่เรียบร้อยครับ drop shot ใส่ไปด้วยครับซ้ำบอลจากเกมทันทีครับ แล้วปีนเข้าแล้วเจมส์สมินตรงนี้มาเปิดประตูเรียบร้อยเป็นฟาล้อแต่น้องของเจมส์สมินก็ล่วงไปกันแล้วซ้ำเจมส์สมินออกจากเกมไปตรงนี้มาแจกุลอฟดับไป double kill เลยครับผมแจกุลอฟตันเล่าได้อีกหนึ่งครับผมทางด้านของอาริเมเต็ดครับแล้วสุดท้ายเป็นกลุ่มครับผมปิดงานไปเลยครับซิกเนเจอร์จบ 15 อะไรครับผมไอเนี่ยมีทางด้านของเอ็มเอชลบุรีรอรับสเปร่าใส่มาแล้วเป็นทูเกซี่เปิดน้องทางด้านของบอดบาร์อีกด้านหนึ่งไม่ได้ก่อนครับแล้วโดนซ้ำมาจากเกมไปเลยครับตรงนี้ครับแล้วจูริโอไปตัดน้องไปได้หนึ่งครับ โอ้ยมาซูลิกโดนน็อกไปครับและซ้ำมาเกมโดยสคลีดครับผมด้านล่างบ้านตรงนี้มีการ fight เกิดขึ้นครับผมคุณผู้ชมครับและนี่ครับเป็นปีเตอร์แม็กครับไปซ้ำหน้าของพอเช่ครับบอลจากเกมไปปางท่าเรือไปเซตโมโลตอฟใส่เพื่อนตัวเองครับ โอ้โดนเนใส่มาเหมือนกันทูเกซี่แต่น้องไม่ได้หนึ่งตรงนี้มา JKR ไปซ้ำหน้าของปีเตอร์แม็กออกเกมไปครับทูเกซี่ได้รถระเบิดใส่หน้าของปลายท่าเรือไปหนึ่งเหมือนกันระหว่างนี้ไหลเข้ามาไหลเข้ามาสุดท้ายเป็นหน้าของทูเกซี่ครับปิดงานไปเลยครับผมโอแน็กซี่ครับวนมาเกมตรงนี้ยังไงต่อครับหลบมาเพื่อจะปั๊มยาแต่ว่าบานาน่าวันแกนเน่อุ้ยยังไม่โดน สุดท้ายปืนมันโผล่มาเรียบร้อยครับเป็นบานาน่าวันตัดน้องพัฒนาของโอแน็กซี่ครับผมและซ้ำเอาเก็บไปโดยทางของเซดิกนั่นเองครับจังหวะนี้สลับที่นั่งมาบานาน่าวันแล้วและทูเกซี่ยืนไปใส่มาใจคุณล็อกตัดน้องหน้าของทูเกซี่ไปได้เหมือนกันแล้ว JKR มาทับด้วยหน้าของบานาน่าวันออกเกมไปสุดท้ายเป็นบิลลิฟไปปิดงานนะผมอาร์โมดี้เกมมิ่งจบอันดับ13ไปรถไหล เอ็ดเดียคแมนครับไหลมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ เรียบร้อยครับและโดนน็อกมาจากหน้าของเซโรซี่ครับหน้าโดนซ้ำก็เหลือแค่เทปแมวคนเดียวโยกซ้ายโยกขวาด้วยเหรอสิโยกซ้ายโยกขวายังไงต่อโยกซ้ายโยกขวาหาที่เล่นได้เฉยเลยเทพแมวจังหวะนี้และหนูลินก็โดนซ้ำเกมไปโอ้โหไอรอนไซด์ว่ะเฮ้ย ไอรอนถามจริงเหอะถามจริงเหอะและเป็นโลเนสไมล์ตัดน้องมาได้อีกหนึ่งหน้าของเลลิกครับแล้วมาชุบหน้าของจูริโอได้ครับโลเนสไมล์ครับซ้ำหน้าของเลลิกครับออกจากเกมไปด้านล่างไฟ ด้านล่างไฟกันมาจังหวะนี้เจเยอร์แต่ตอนนั้นของลิกแซกไปได้เหมือนกันแล้วเป็นเบลมอดเททางด้านของดูก็ล่วงไปครับโซนิกไฟเตอร์แต่ทางของไมตีมาดฟักเกอร์และเป็นทางของแมสโซนัสตัดทางด้านของใจกุลอฟล่วงไปเหมือนกันแล้วเทกันด้านของเบลมอดไปจังหวะนี้แล้วเซเจอาร์แต่ทางด้านของยูเนมครับ โอ้แล้วเจเยอร์เหลือคนเดียวครับแบบนี้ครับและเป็นเจเยอร์ซ้ำหน้าของเบลมอดครับออกจากเกมไปครับต่อเซเจอาร์ไหลมาในสโมกมาตรงนี้เฉาก๊วยแต่ทางด้านของเซโรซี่ครับล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ป๊อปเนตย้อยๆหย่อนมาแบบนี้เรียบโอ้โหจะค้างเรียบร้อยครับแวนโนติก้าโดนเนตใส่มาแวนโนติก้าเนตกำลังจะโรยลงมาจากฟากฟ้าเนตลอยมาเลยผ่านกล้องไปสุดท้ายเป็นทางด้านของตีน้อยพิธีครับปิดงานไปเลยครับเดเทเกมมิ่งจบอันดับ9ครับ มาแล้วเห็นครับเห็นลำพูนวิ่งมาจังหวะนี้จูดีต้อมาโดนสวนกลับมาเหมือนกันจากลอสเตเจอาร์น็อกไปครับ และเป็นตีน้อยพีทีครับไปซ้ำเนอะเอาไปปิดงานหน้าของบิลลีฟครับออกจากเกมไปครับ FW Sport ครับจบอันดับ8ครับข้ามหัวไปอีกจังหวะนี้ไหลมาทำมันซะเลยครับตรงนี้ไม่ต้องแฟดแล้วยิงสเปซใส่แล้วไม่โอ้ยลอสเตเจอาร์ครับรีเฟกโคตรจะดีครับปิดงานชาร์เปอร์จบอันดับที่7ไปครับ แล้วมาโดนสเปซใส่กันเรียบร้อยครับโดนซ้ำมาเกมไปครับโดยลอสเตเจอาร์ครับตรงนี้ครับดักแมนไหลขึ้นขวามาแล้วครับผมและอยู่หลังก้อนหินมาจังหวะนี้ลอสเตเจอาร์เทรดน้องมาได้ทางของเอ็กซ์คลูเซียครับแต่สุดท้ายเป็น MinORu ปิดงานไปครับ ครับด้านบนก็มา2ทางเหมือนกันนะผมไฟนี้ก็อยากจับไฟนู้นก็อยากได้ครับผมยังไงต่อ ไปเตะมาสุดท้ายเป็นโยชิมิบุรีครับปิดงานไปเลยครับ MiTH จบอันดับ5ไปครับเจ้าแมนครับโมโลตอฟใส่หน้าของเฉากล้วยไปเหมือนกันและเทพแมวยิงสเปซใส่หน้าของโยชิเทพแมวสเปซใส่โยชิไปหนึ่งและเหตุปลายหมวกมาจังหวะนี้เรียบร้อยเนียนไม่พอครับผมสำหรับ Just Moment ครับเพิ่มมูจบอันดับที่4ไป ไหลลงมาเอ้าซัดแล้วจัดเขาให้ตะเบะไปก่อนตรงนี้แล้วจูริโอไหลเข้ามาโดนหลังเวอร์ไปหนึ่ง RKJ พอท็อฟฟี่แต่ไม่ได้อีกหนึ่งเหมือนกันจังหวะนี้มาเทพแมวบอกว่ามาช่วยชีวิตบอกไอ้ท็อฟฟี่อยู่ไว้ก่อนเพื่อนตรงนี้และดูครับโรนัสมายครับต้องหลบมาหลัง airdrop มันก่อนนะแบบนี้โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยครับ MS ชลบุรีครับไงต่อขึ้นมาเฮ้ยเห็นขมวกโอ้โหเวของกรรมขมวกเปลี่ยนตรงนี้มา RKJS ครับผมโดนน็อกไป ปา smoke เปลี่ยนจุดเล่น smoke เปลี่ยนจุดเล่นมีกล่อง airdrop เกือบตายลงนั่นสมายครับผมหลังชน blue zone ไว้ก่อนนะตรงนี้แล้วเทพแมวต้องระวังครับเมอรินโมจะเป็น double แชมป์หรือเปล่าตรงนี้มา RKJS ก็ไปปิดงานเลยลงแนนสมายก็ออกจากเกมไปครับเอ็มเอชบุรีจบอันดับ3หมวกไม่มีอย่าเล่นปา smoke หมวกไม่มีครับผมอันตรายเหมือนกันครับเทพแมวมาเนตมาย่อยๆตรงนี้วิ่งผ่านเขา smoke ผ่าน smoke เอาครับเจ้าชาย smoke มาแค่นี้กระตุกยังไงต่อปาแฟดไปด้านหน้าก่อนตรงนี้แฟดใส่1มาขาว2ขาว3ขาว4ขาว4แฟดไหลมาจังหวะนี้เทพแมวบอกว่าวนมาก่อน วนมาก่อนสุดท้ายเป็นเมอร์ลินมอร์ double แชมป์เลยครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โห9 kill ครับส่งท้ายกันไปในเกมสุดท้ายตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ